อ้าวขณะนี้ท่านวิทยากรพร้อมแล้วนะครับผมขออนุญาต ให้พวกเราพบกับท่านวิทยากรนะครับท่านเป็นอดีตผู้ว่าการ ไลออนสากลภาคสามหนึ่งศูนย์ดีและปัจจุบันท่าน ในตำแหน่งตำแหน่งก็คือท่านเป็น ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของการประชุมโอเซียฟอรัมครั้งที่หกสิบเอ็ด ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับแล้วว่าที่เรือตรีธีระภัทร์รุ่งราตรี
ก่อนอื่นเนี่ยเราเอง ได้มีโอกาสได้มาอยู่ในพื้นที่นี้ถือว่าเราคือผู้โชคดีที่หลายๆคน ได้เห็นความสำคัญของเรา เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ทุกคนมีความสุขมีความสนุกกับท่าน พี เค ไปแล้วนะฮะ วันนี้ ผมจะขออนุญาตให้ทุกคนหลับตาลง และนึกคล้อยตามไปกับผม ขอให้ทุกคนหลับตาลงนะครับ มันเป็นอะไรที่พิเศษมากถ้าเราหลับตาลง ปากเราก็จะหุบไปด้วยเชิญครับ หลับตานะครับแล้วก็ผ่อนคลายในสิ่งที่ตัวเองเคยพบเจอมาอยู่และ
ในชีวิต
ฟังในสิ่งนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ
ของคนทุกคน ต้องเคยผ่านร้อนและหนาวและพบเรื่องราวบางอย่างที่ฝังใจ ทุกครั้งที่เธอปวดร้าวหมดสิ้นกำลังจะก้าวเดินไป วันเวลาที่แสนมืดมน ก็คงจะเดินผ่านไป ช้าๆจนเธอเองลืมนึกไปว่าได้เดินมาไกลเท่าไร จนเธอเองมองข้ามบางอย่างนั่นคือพลังแกร่งกล้าในใจ ที่ยังฝังอยู่ในจิตใจลึกๆมานาน และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ให้กับปัญหาใดๆ จงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง
ครับบทเพลงหนึ่งบทเพลง รูปหนึ่งรูปสามารถที่จะอธิบายหรือพรรณนาได้เป็นร้อยแปดพันเก้าแล้วแต่ บุคคลจะได้สัมผัสหรือเบื้องลึกของแต่ละบุคคลจะได้ผ่านกระทบพบพบเจอมาเพราะฉะนั้นผมมีเวลาให้ทุกท่าน ในแต่ละโต๊ะหนึ่งนาทีแบ่งปันกันคนละยี่สิบวินาทีว่าหลังจากที่ได้รับฟังบทเพลงนี้แล้วตัวเองรู้สึกอย่างไรกับเพื่อนร่วมโต๊ะเลยครับเริ่มเลยครับ กับตัวเองอะในบทเพลงเมื่อกี้เนี่ยเรารู้สึกอินอย่างไรกับบทเพลงเมื่อกี้นี้ อ่ะไม่ไม่ไม่รู้สึกอย่างไรว่าตัวเองเนี่ยมีตัวตนอย่างไรกับบทเพลงเมื่อกี้เนี่ย
หมดเวลา
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ คือ เวลาเราไปเจอเรื่องอะไรบางเรื่อง แต่ละบุคคลไม่สามารถที่จะพูดไปในทางเดียวกันได้ เพราะว่าเบื้องลึกหรือว่าสิ่งที่ตัวเองเผชิญมาเขาเรียกว่าฐานข้อมูลเดิมที่ตัวเองพบเจอมา มันต่างกัน อย่างผมเมื่อกี้เนี่ยครับได้รับบทเพลงเมื่อกี้เนี่ย ผมนึกถึงว่าตัวเองเนี่ยตอนที่ไปอยู่ในแม่สายเชียงราย ไปเจอกับบุคคลมากมายที่กำลังได้รับ ภัยพิบัติธรรมชาติในครั้งนี้ แล้วเจอกับชาวบ้านจริงๆนะที่อยู่ในพื้นที่นั้น เขาเองไม่เหลืออะไรเลย แต่เขาต้องอยู่ให้ได้ และเราไปปรากฏตัวตรงนั้นนะครับ เราเหมือนคนที่ไม่ธรรมดาคนหนึ่งเลย ที่ไปให้กำลังใจเขา เอาของไปให้เขาช่วยเขาหรือสร้างสิ่งที่มันปรักหักพังออกจากพื้นที่เพื่อที่จะเปิดพื้นที่ให้เขาเข้าไปอยู่ในบ้านตัวเองได้ เรารู้สึกว่า เราเป็นอีกคนหนึ่งที่มีโอกาสได้ช่วยเหลือและสนับสนุนพวกนั้นนะครับให้เขาได้มีโอกาสเข้าไปในบ้านนั้นอีกครั้งหนึ่ง เราก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจ เพราะฉะนั้นความรู้สึกอย่างนี้ครับมันไม่ได้เกิดกับทุกคน ถึงบอกไงครับว่า แล้วแต่ในระยะเวลาที่ผ่านมาแต่ละบุคคลเนี่ยเขาเรียกว่ามีภาพเบื้องหลังไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยบทเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้ผมซึ้งแทบจะร้องไห้น้ำตาแตกแต่ในขณะที่บางคนบอกว่าฉันไม่รู้อะไรเลย เพราะว่าเบื้องลึกหรือว่าสิ่งต่างๆแต่ละคนไม่เท่ากัน ถ้าเกิดใครอายุมากๆแล้ว นึกถึงปลากระป๋องนะเมื่อก่อนนะครับสมัยก่อนเนี่ย น่าจะประมาณสักสี่สี่สิบปีได้นะปลากระป๋องยังไม่มีฝาจีบเนาะ ยังไม่มีฝาจีบเรามีวิธีการเปิดปลากระป๋องอย่างไรบ้างครับ ฮะ อ่ะอ่ะอ่ะเราใช้เปิด
ใช้มีดปลายแหลมค่ะแล้วก็เอาสากกระเบือ ปอกไปแล้วค่ะแล้วก็เปิด
ใครมีวิธีการที่แปลกและพิสดารมากกว่านี้บ้างไหมครับ อ่าที่ขวด เจาะไปตรงกลางแล้วก็ปิดแล้วก็หมุนรอบนะแต่บ้านคนที่มีมีฐานะหน่อยเขาจะมีที่ที่ที่เปิดกระป๋องแบบหมุนเออแบบจับด้านข้างแล้วหมุนนะฮะ จริงๆแล้วอะครับวิธีการเนี่ยของการได้มาซึ่งสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันไม่เหมือนกันแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับทรัพยากรที่เรามี ขึ้นอยู่กับโอกาสที่เรามีขึ้นอยู่กับประสบการณ์หรือสิ่งที่เราได้รับถ่ายทอดมาเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นการที่เราเองสามารถเปิดปากกระป๋องได้มันมีหลากหลายวิธีการที่เราสามารถทำมันได้ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ครับเราเองจึงต้องควรเก็บสะสม เขาบอกว่าการเรียนการอบรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี learn unlearn และ relearn สามคำนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ในตัวใครเนี่ย ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ไม่มีปัญหา เพราะว่าสามารถที่จะเรียนรู้ต่อยอดและพัฒนาตัวเองให้สอดคล้องคล้อยตามกับสิ่งแวดล้อมนั้นได้ตลอด องค์กรไลออนเนี่ยเป็นองค์กรที่ดี ปัจจุบันนี้มีร่วมสามร้อยสโมสร ถ้าเราสามารถที่จะ ออกมาแล้วแลกเปลี่ยนหรือแบ่งปันกับเพื่อนสมาชิกต่างสโมสรได้ เราจะเห็นเลยว่ากิจกรรมดีๆอีกมากมายที่เรามีโอกาสจะทำและทำให้มัน work กว่ากิจกรรมที่เราเคยทำอยู่มากมาย เราเลยจึงอยากจะให้ทุกคนนะครับแทนที่จะอยู่กับสโมสรตัวเองนะลองออกมาแบ่งปันแลกเปลี่ยนนะครับเราจะรู้เลยว่าสิ่งนั้นนะครับมีคุณค่า การแบ่งปันแลกเปลี่ยนที่มีคุณค่ามากที่สุด เราไม่ต้องลอกเลียนใครเราไม่ต้องทำตามแบบใคร เราทำในสิ่งที่ตัวเราเองมีครับสิ่งที่ตัวเราเองเป็นเนี่ยการสื่อสารและแบ่งปันเนี่ยมันจะเป็นการแบ่งปันที่สุดยอด และไม่ติดขัด เนาะ อย่างเช่นการที่จะให้แนะนำตัวเอง มันน่าจะเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุด กับการที่จะไปต้องแนะนำวิทยากรหรือแนะนำใครบางคนซึ่งเราไม่รู้จัก มันจะทำให้เราเองรู้สึกว่าการที่เราพูดไปหรือแนะนำไปเนี่ยมันเป็นการผิดเพี้ยนหรือว่ามันเป็นการ เขาเรียกว่าฤาษีแปลงสารหรือเปล่า การที่เราเองเป็นตัวของตัวเราเอง สื่อสารในสิ่งที่เราเป็นเนี่ย มันจะยอดเยี่ยม และมีคุณค่ามากที่สุด การที่เราสื่อสารได้ในทุกรูปแบบในทุกพื้นที่ มันขึ้นอยู่กับตัวเราต้องมีทรัพยากรมากพอ ถ้าเราไปโฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วมุ่งเน้นไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าเหมือนนักเรียนปริญญาโท รู้ลึกแต่โง่กว้าง แต่ที่จริงเราเองต้องรู้กว้างและรู้จริงเพื่อที่ทำการแบ่งปันได้อย่างมีคุณค่า เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ววันนี้ของผมได้รับโอกาสที่ดีเพื่อที่จะมาแบ่งปันให้กับทุกคน ผมจึงได้มาบอกกล่าวกับทุกคนว่าสิ่งที่เพื่อนเราที่เราไปเจอข้างนอกครับ เขาอาจจะสื่อสารหรือแบ่งปันอย่างไร มันเป็นมุมมองด้านหนึ่งของเขาที่เขาจะทำให้เราเห็นรู้จักเขามากขึ้น มันไม่มีถูกไม่มีผิด ถ้าเกิดตราบใดที่เลขหกกับเลขเก้ายังมีคนทะเลาะกันว่า อันนี้เป็นเลขหกอันนี้เป็นเลขเก้าตราบใดก็คือว่าคนที่แบ่งปันหรือสื่อสารกับเรา เขาก็ไม่ผิด เพราะฉะนั้นเป็นการมองต่างมุมกันเท่านั้นเอง เป็นการสื่อสารในด้านมุมมองของเขา แต่เราก็มีวิธีการมุมมองในด้านของเรา ซึ่งมันแตกต่างกันไป เราต้องเปิดโลกว่า และเราจะต้องอยู่กับเลขหกและเลขเก้าให้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับเวทีนี้ ขอบคุณมากสำหรับ ทุกวินาทีที่ทุกท่านให้ผมมา ขออนุญาตคืนให้กับ เอ็ม ซี ครับ ขอบคุณครับ